วันนี้เราพามาหาตกปลาครับผม นี่ครับสภาพไม้ เดี๋ยวเรามารอชมกันครับผม มาครับผม มาตกปลากันครับ เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อลำนะครับผม ใช้เบ็ดไม้ไผ่ครับ หากินแบบธรรมชาติครับผม เราติดตามชมนะครับ จะมีแต้มหรือเปล่า ไปแล้วครับ ไม่อยู่ครับผม หมายแรกฟาวไปแล้วครับ ตกกันต่อครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ตัวไม่ถือว่าใหญ่เท่าไหร่ครับ ไปแล้วครับ ดูแล้วครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว เป็นปลาตะเพียนครับ ไซส์ใหญ่ครับผม นี่ครับผลงาน ปลาตะเพียน ขอบคุณรับปลดก่อนครับ ตกกันต่อเลยครับ ทุ่นของเราสีแดงๆนะครับผม จ้องทุ่นไปด้วยกันได้ครับ ขยับอีกแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วลากไปแล้วครับ สับเลยครับโดนอีกแล้วครับผมโอ้แรงครับ แรงครับผม โอ้ โห ปลานิลครับผมปลานิล มาแล้วครับ วิ่งใหญ่ครับผม ปลานิลครับผม สายใหญ่ครับ โอ้โห อ้วนที่ว่า เหยื่อที่ใช้ครับ เป็นเหยื่อลำนะครับผม นี่ครับ มันประมาณนี้ครับ ตกกันเลยครับ หมานอีกแล้วครับผม ช่วยกันจ้องทุ่นนะครับผม สับแทนด้วยก็ได้ครับ สับเลยครับโดนอีกแล้วครับ ปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับผม มาตกกันต่อเลยครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับผม จ้องทุ่นไปด้วยกันครับผม ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ ไปแล้วครับไปอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับผมโดนอีกแล้วปลานิลครับ นี่ครับผม ขอปลดกันครับ มาตกกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเราจะพาไปทำคลิปอะไรให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม ขยับแล้วครับ ไม่ยอมจมครับผม ตอนนี้เราก็ได้เลิกตกแล้วครับได้สี่ห้าตัวครับผมพอได้กับข้าวครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม